เมื่อพูดถึงแฟชั่นโชว์ระดับโลกอย่าง LouisVuitton สิ่งหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอ นั่นคือการปรากฏตัวของเขา BamBam กันพิมุกภูวกุล ชายหนุ่มผู้ไม่เคยทำให้แฟชั่นโลกผิดหวัง แล้ววันนี้เขามาในฐานะ House Ambassador ของ LouisVuitton กับโชว์ Men's Spring Summer สองพันยี่สิบหก ที่ปารีส สิ่งที่ทำให้ BamBam โดดเด่นในทุกเวที ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า หรือสถานะ House Ambassador แต่คือความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่ต้องพยายาม BamBam มีเสน่ห์บางอย่างที่ไม่ต้องแสดง แต่ทุกคนรับรู้ได้ เขาไม่ได้แค่ใส่ LouisVuitton เขาเป็น LouisVuitton ในเวอร์ชั่นที่เต็มไปด้วยพลัง ความน่ารัก ความมั่นใจ และความเป็นศิลปินที่เปล่งประกายจากข้างใน การที่แบรนด์ระดับโลกเลือกเขาไม่ใช่เพราะเขาดัง แต่เพราะเขาคือคนที่สามารถเล่าเรื่องแฟชั่นในภาษาของตัวเอง และทุกคนเข้าใจ ในโชว์ LouisVuitton ครั้งนี้ BamBam มาในลุคที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เท่แบบเกินต้าน แววตานิ่ง ๆ แต่ทรงพลัง เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ ทุกกล้อง ทุกมุม ทุกแพลตฟอร์ม พร้อมใจกันจับภาพของเขา และแฟชั่นฟีดทั้งโลกก็ระเบิดทันที
แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆ รักเขามากขึ้น ไม่ใช่แค่ลุค แต่คือการที่เขาเดินออกมาอย่างมั่นใจ โค้งให้กล้อง ยิ้มให้แฟนๆ ไม่เคยลืมความเป็นกันเองที่เป็น signature ของ BamBam
BamBam คือศิลปินที่เชื่อมโลกแฟชั่นกับแฟนคลับ เขาไม่ได้ทำแค่ให้เราดูดี เขาทำให้เรารู้สึกดีไปกับเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับในไทย เกาหลี ยุโรป หรืออเมริกา ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็น House Ambassador ที่มีหัวใจ
เมื่อแบรนด์ระดับโลกเลือกเขา มันไม่ใช่แค่การตลาด แต่มันคือ statement ว่า คนรุ่นใหม่แบบ BamBam เป็นตัวแทนของความฝัน ความกล้า และแฟชั่นที่ไร้พรมแดน
มากนะครับ Pharrell เขาทำมา perfect ก่อน
บนโซเชียลมีเดีย แฮชแท็ก BamBamxLVMenSS ยี่สิบหก ติดเทรนด์ในหลายประเทศ พร้อมคำบรรยายที่อบอุ่นตั้งแต่ เขาคือความภาคภูมิใจของเอเชีย ไปจนถึง เราเห็นตัวเองใน BamBam คนธรรมดาที่กลายเป็นตำนาน ความปังของ BamBam จึงไม่ใช่แค่ภายนอก แต่มันคือแรงบันดาลใจที่ขยายออกไปเรื่อยๆ โดยที่เขาเองก็ยังคงถ่อมตัว และยิ้มอย่างจริงใจเหมือนเดิม
ค่ำคืนนี้ในปารีส
Thank you.
เราไม่ได้เห็นแค่แฟชั่น
<laughs> Again.
โชว์สุดอลังการ
Hey, what's up? I'm Magazine, it's your boy BamBam. You know, I'm here again with Louis Vuitton, uh,
แต่เราได้เห็น ว่า แฟชั่น คือพื้นที่ที่ตัว
Men's Spring Summer twenty-six, and you know, the show was amazing.
ตนของคนคนหนึ่ง
The sound, you know, the looks, everything was um, uh, incredible.
สามารถเฉิด ฉายอย่างเต็มที่ได้ และแบมแบม
It was perfect.
ก็คือบทพิสูจน์ว่า
Wave?
การเป็นตัวของตัวเองอย่างสุดทาง
Um, I like art.
คือแฟชั่นที่ดีที่สุด จากเด็กไทย ธรรมดา
What's up, Mister Hong Kong? It's your boy Bam Bam here again with Louis Vuitton, and you know, I'm having fun.
สู่ House Ambassador ของ แบรนด์แฟชั่น ระดับโลก
Uh, yeah, the show was amazing.
เส้น ทางนี้ ไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ
I'll see you guys.
แต่มาจากความพยายาม ความชัดเจนในตัวตน และพลังบวกที่เขาส่งออกให้โลกใบนี้
ในงานครั้งนี้เราได้เห็นการโคจรมาพบกันของศิลปินจากหลากหลายทวีป ทั้งเอเชีย ยุโรป อเมริกา แต่ในหมู่คนดังระดับโลก หนึ่งในคนที่ได้รับการต้อนรับอบอุ่นที่สุดคือ BamBam การที่ PharrellWilliams Artistic Director ของ LouisVuitton ทักทายและมีโมเมนต์กับ BamBam อีกครั้ง คือการสะท้อนถึงการยอมรับในฐานะศิลปินคนหนึ่งที่แบรนด์เห็นคุณค่า
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะ